สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะก็มาในเกม Mystical Spirit นะคะทุกคน วันนี้ก็ พกทุนมาที่ 50 บาทเท่านั้นเองนะทุกคนเรามาดูว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ขอไป bet บาทก็แล้วกัน ไม่ได้เล่น bet บาทนานละ โอ้โห โอ้โห ไหลยาวๆไปดิ โอ้โห ดอกแรกคูณไปถึงเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ดอกแรกนะทุกคน คูณไปที่ 42 อ่ะ เมื่อกี้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อ๋อ 40 โอ้โห bet บาทก็ใช่ย่อยนะทุกคน bet บาทก็ใช่ย่อย อ๋อ ตกใจในการแตกเลยอะ ใครยังไม่เคยเล่นเคยลองเกมนี้นะ ดูเป็นแนวทางได้นะทุกคน โอ้โห bet อื่นจะแตกดีแบบนี้หรือเปล่า bet อื่นจะขนาดนี้ไหมนะ ต้องมาดูกันอีกที เดี๋ยวเพิ่ม bet ให้นะ ขอทุนก่อน ขอทุนก่อนนะทุกคน โอ้ย แตกทุกดอกแม่ ได้อยู่นะ โอ้โห เต็มช่องอีกแล้ว ลุ้นฟรีไปดิ มาแล้วเรียบร้อย 5 ตัว มาแล้วเรียบร้อยนะทุกคน 5 ตัวเลย จุกจุก จุกจุกไปเลยนะ หมุนฟรีจะแตกเหมือน แตกนอกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มา <laughs> ไม่ไหลนะทุกคน เข้าง่ายอยู่นะ scatter อะ แต่ แตกไม่แตกอีกเรื่อง แตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่งนะ โอ้โห มีแตกนอกแล้วแบบ โอ้โห แม่ ทำไม scatter มันขนาดนี้ล่ะ ไม่ถึง50เลยอะทุกคน ยังไม่ถึง50เลยนะจ๊ะ โอ้โห ไฟไม่มา โอเค 51 บาท ก็ตามนั้นนะ 45 บาท โอ้โห เนี่ย ก็ขอเบิดบาทสัก 30 หมุนหมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่มให้ พอวันนี้เรามาแบบทุนน้อยจริงๆ แบบ 50 บาท ไม่ถึง100ด้วยซ้ำอ่ะ โอเค 25 บาท ไปกันต่อนะคะทุกคน เข้าฟรีอีกแล้ว เรามาดูกันว่ารอบนี้นะ ฟรีจะแตกหรือเปล่า ขอแบบแตกๆอ่ะ แตกแตนเลยอ่ะ คูณ8 ตัวแพงคูณ8นะเมื่อกี้ โอเค 31 บาทนะทุกคน ก็เบ็ดบาทอะเนาะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะทุกคนตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะ ตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ แต่ว่าไม่แนะนำนะสำหรับเด็กที่ยังไม่ถึง 18 ปีนะ ป๊อปคอร์นมีกลุ่มได้นะ ใครอยากได้เครดิตฟรีไปปั่นนะ ตามมาได้นะ โอเค 31 บาท <laughs> เดี๋ยวเพิ่ม bet ให้นะ ใจเย็นๆ แค่นี้ก็500แล้วนะ เอาดิ โอ้โห เข้าฟรีอีกแล้ว เข้าฟรีบ่อยนะ เอาจริง เข้าฟรีบ่อยนะ รอบที่3 ใครยังไม่เคยเล่นเคยลองเกมนี้นะ ลองได้ อันนี้เล่นให้ดูเป็นแนวทาง แตกไม่แตกอีกเรื่องหนึ่ง เนี่ยฟรีก็ยังไม่แตกเลย แต่ว่า แตกนอกมา500กว่าบาทแล้วนะ สวย ตัวแพงคูณ18อีกแล้วอ่ะ 74 บาท โอเค ได้อยู่นะ ถือว่ารอบนี้ได้อยู่ โอเค 83 บาท แน่ลุ้นฟรีอีกแล้วทุกคนเข้าฟรีบ่อยมาก เอาจริง อ๋อ เดี๋ยวเอาไว้เผื่อไปเบ็ดอื่นบ้าง เข้าฟรีบ่อยมาก ใครยังไม่เคยเล่นเคยลองนะ ต้องตำแล้วนะ จังหวะนี้ เข้าไว้ก่อนนะ แตกไม่แตกอีกเรื่องนึง ดีกว่าไม่เข้าอ่ะทุกคน เกมนี้ตัวแพงที่สุดจะเป็นสีแดงนะทุกคนลองมาก็สีฟ้า ตัวไฟอ่ะจะแพงที่สุดแล้วก็ตัวน้ำสีฟ้าน่ะตัวรอง ฟรีในฟรีไปดิ ฟรีในฟรีไหมอ่ะ ฟรีในฟรีไหมอ่ะ โอ้โห ไม่มานะ ยังไม่มานะทุกคน โอเค 39 บาท เริ่มมีทุนแล้วขอไป อ่ะ 10 บาทแล้วกัน อ่ะ เผื่อ 10 บาทแบบ 10 บาทจะเป็นยังไงนะ 10 บาท 10 หมุน อ่ะ เล่นๆ โอ้โห เบ็ดบาทละไหลแบบ นี่ไม่ไหลเลยนะเนี่ย โอ้โห 10 บาทไม่ปังว่ะ เอ้า จะหมดแล้วเนี่ย จะแตกปะ คูณ4 โอ้โห 900 นะ ดอกเมื่อกี้ เป็นไงเบท30 อะ เมื่อกี้เบท10 บาทก็คือนิ่งเลยนะ โอ้โห แม่ สวยครับ นี่ไง 900โอ้ ไหลสวย โอเค โอเค คูณ12 600 โอเคนะทุกคนสำหรับทุน 50 บาทของเรา โอ้โห เข้าฟรีไปละ ว่าจะไปแล้วนะจริงๆ เมื่อกี้ว่าจะไปแล้วนะ เดี๋ยวหมดฟรีนี้ก็ไปแล้วกันแล้วกัน อ๋อ เข้าฟรีเบ็ด30แล้วนะ เรามาดูกันว่าเบ็ด30จะเป็นยังไง วันนี้เรามาแค่งบ50เท่านั้นนะทุกคน จะแตกหนักหรือเปล่า หรือว่าจะแบบ บ้งเหมือน เบ็ดถูก ก็ไม่เท่าไหร่ ยังไม่ไหลแบบเยอะๆ โอ้โห ขอตัวแพงหน่อยครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ขอตัวแพงหน่อย ตัวไฟมาป้าช่องแรก ไม่มาว่ะ 2,500 นะ โอเค โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ป๊อปคอร์นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ